สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้พวกเราในนามชุดปฏิบัติการก้าวด้วยใจร่วมใจช่วยภาคใต้ภาคอีสานนะครับ แล้วก็พร้อมด้วยมูลนิธิ ผู้ให้ย่อมใจเป็นสุขนะครับ ท่านดร.ผอ.ฟ้านะครับ ได้สนับสนุน support ในการทำอาหารให้ประชาชนผู้อพยพเป็นจำนวน 3 มื้อทุกวันนะครับ วันนี้เมนูตอนเย็นของเราก็จะมีดังนี้ มี มาม่าผัดนะครับ แกงเผ็ดมะเขือ แล้วก็มีขนมบัวลอยจากทีมพวกเราอาสาที่มาช่วยกันทำนะครับ ไปดูกันเลยว่ามีอะไรบ้าง นี่นะครับ เมนูแรกก็คือผัดผักนะครับ แล้วก็มีผัดมาม่า แกงเผ็ดมะเขือนะครับ แล้วก็ขนมบัวลอย แล้วก็มีไข่เจียว นะครับ ที่จะดูแลพี่น้อง ใน มื้อเย็นของวันนี้ที่พวกเราทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว พร้อมที่จะให้ประชากรที่มาอยู่ในศูนย์อพยพจำนวน 550 คนนะครับ ขอบคุณมากครับ